กลับสู่สนามนะครับกลับมาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดกันต่อเดินทางมาถึงคู่ที่5นะครับ ของการถ่ายทอดสดนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการวิวัฒน์บุญยังครับ ทางด้านมุมแดงก็คือเล่าปี่สอทองภูบาลครับลูกศิษย์ของพี่หมวดศรีโอปอครับวันนี้มาเองครับนั่นแหละครับซ้ายมือของจอทีวีครับ หมวดศรีโอปอก้องเกียรติภูลเกิดนะครับบริกรรมคาถาเสกมงคลให้กับทางด้านของเล่าปี่ครับนักชกวัย23 ปีจากอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับ มีคุณก้องเกียรติภูลเกิดนะครับ เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะคุณเสรีทองภูบาลครับให้การสนับสนุนนะครับล่าสุด ชนะคะแนนเพชรอามัดมาครับส่วนทางด้านของเศษแก้วสอพรายดำนะครับ20 ปีจากอำเภอเมืองจังหวัดตากครับล่าสุดชนะคะแนนเด็กดอย มีคุณชิดสนุพงศ์พลนาดีครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะจักรเพชร เป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนนะครับ คู่ที่5ของการถ่ายทอดสดศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้ครับ ก็ติดตามได้ครับเล่าปี่ครับทางด้านของเศษแก้วสู้กันที่พิกัด120 ปอนด์นะครับถ้าไม่ทราบผลการแข่งขันก็ติดตาม ผลแล้วก็เบื้องหน้าเบื้องหลังได้นะครับใน แฟนเพจ Facebook ของศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ ในการเลือกตั้งนะครับ เลือก พรรคที่ชอบคนที่ใช่ครับเดี๋ยวดูนะครับว่าจะครบยกหรือไม่อาจารย์
โอ้ย เราจะให้ดูกันประมาณ2ยกนะครับ ดู2ยกแล้วก็ค่อยว่ากันโอ้ยมาเลยครับลำๆทีเดียวเล่าปี่ชื่อดีที่ด้วยในขณะที่เศษแก้วฝ่ายน้ำเงินแม่แกชื่อเศษแก้วนี่ไม่รู้เป็นยังไง เหมือนแก้วที่มันแตกไปแล้วหรือเปล่านะครับ เศษแก้วอยากรู้ที่มาที่ไปของคำว่าเศษแก้วเหมือนกัน อ่ะ ตัวลมไปทีหนึ่ง วันนี้เล่าปี่มาหนักๆแรงๆเลยครับ นักชกจากสีคิ้ว หลานยาโมโคราชครับ โน่นในขณะที่เศษแก้วนี่มาไกลครับจังหวัดตากนู่นนะครับ ริมแม่น้ำเมยนะครับ
ซ้ายกับขวานะครับ คู่ปิดท้ายของการถ่ายทอดสดวันนี้ครับทางด้านของ เล่าปี่ครับ ชื่อนี่เรียกว่ามาจากสามก๊กเลยครับ
คือตัวไม่ใหญ่นะแต่ดูว่าน้ำหนักเยอะนะครับ122 ปอนด์ ประเภทมาตันปึกทั้งคู่ครับ
เอาละครับกรรมการผู้ชี้ขาดวิวัฒน์บุญยางแยกออกมาครับ ยืนกันใกล้ๆหมัดขวามาก่อนเลยครับทางด้านของเล่าปี่ เดี๋ยวดูนะครับ อย่าหลวมนะครับทางด้านของ
นะ
เศษแก้วต้องบอกว่าอย่าหลวมนะครับ
มี โอ้
เอาละครับโดนแข้งขวากระเด็นกระดอนออกมาครับ
แข้ง ดังสนั่นทีเดียว ก็มีทัดมาลาครับปักศอกเข้าไป ทัดมาลาเรียกว่าศอกงัดนั่นแหละครับ ถ้าภาษาทั่วไปแต่แม่ไม้ถ้าชื่อแม่ไม้ลูกไม้นึงไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่า
นั่นแหละครับมวยไทยมีทั้งแม่ไม้แล้วก็ลูกไม้นะครับ
ครับ
มีทั้งรุกแล้วก็มีทั้งรับ เอาละครับ ตำรามวยไทยครับต้องบอกว่าเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ต้องบอกว่าน่าศึกษาน่าค้นหาครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายมาครับ
โอ้ อ้าว
เล่าปีอย่าให้โดนนะอาจารย์
โดนเข้าไปแล้วชุดหนึ่งยังไม่ให้ลง ซ้ายยาวๆของโอ้ย เศษแก้ว ก็ไม่ธรรมดานะครับเท่าที่ดูนี่ตรงนี้ ต่างคนต่างก็ ใหม่ด้วยกันทั้งคู่หมดยกครับพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมา
เป็นบรรยากาศสดๆในช่วงระหว่างพักยกครับ คู่ปิดท้ายของการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับไปใช้สิทธิ์ ในการเลือกตั้งนะครับช่วยกกต.รณรงค์อีกหนึ่งทางนะครับใช้สิทธิ์ เลือกคนที่ชอบพรรคที่ใช่นะครับ แล้วก็ศึกมวยไทยพันธมิตรในวันจันทร์นะครับที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศยังมีเหมือนเดิมครับเจอกันเวลา 18:15 น.ครับ ผลงานของคุณสมหมายสกุลเมตตาและก็ทีมงานกลุ่มพลังใหม่ครับมวยไทยพันธมิตรนะครับ ในวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคมนี้ครับเอาละครับบนเวทียกที่ 2 ครับอาจารย์
ครับเล่าปี่ส.ทองภูบาลนะครับนักมวยจากอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับฝ่ายแดงน้ำเงินคือเศษแก้ว ส.พลายดำจากตำบลน้ำซึมอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับมารอดัก ด้วยความนี่122 ปอนด์ครับหนักหนักโอ้ยแข้ง <laughs> ดังสนั่นทีเดียวครับ มาอีกที เรียกว่าเศษแก้วก็ไม่ธรรมดานะมีลูกโต้ลูกแก้ไขได้ดีทีเดียวเอียงซ้ายเข้าไปเลยครับ อย่าพลาดมาโดนนะ ขวาหนักๆของ เล่าปี นี่นะครับแม่จังหวะแข้งขวา มวยที่ออกแข้งได้ดีๆอย่างนี้เนี่ยสามารถพลิกสถานการณ์ได้นะครับ
ชิงจังหวะในการออกแข้งกันอยู่ครับ ท่านผู้ชมดูดีๆครับใครจะพลาดแข้งขวาเบิ้ลเลยครับคืนด้วยซ้ายและเกี่ยวได้เนี่ยครับ ดันเททิ้งไปเลยครับทางด้านของเล่าปี
เตะได้รุนแรงนะครับทางเล่าปีเนี่ยเห็นไหมจังหวะแข้งขวาเนี่ยออกเลยรวดเร็วด้วยครับ
อาวุธยังทันกันอยู่นะครับ แข้งมาแข้งคืนเลยครับ เล่าปีขยับเข้าไป จังหวะไม่ได้ครับ ค่อยๆขยับเข้าไปครับทางด้านของเศษแก้วเพื่อจะหาจังหวะในการออกแข้งเหมือนกันครับ แต่ว่าเนี่ยครับพับใน โอ้โหเล่าปีก็โต้ทันควันเลยครับคืนมาซ้าย ซ้ายกับขวาอยู่แล้วนะครับเอาแล้วครับแข้งขวาอุ้ย
แม่ ผมนี่ เรียกว่าแข้งสถานสวงครับแต่ละดอกออกมานี่อยู่ที่ว่า เศษแก้วก็ยังยืนหยัดรับอยู่นะครับเดี๋ยวขอสักทีนะ จะปิดบัญชีได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เล็งเหลือเกินครับ พังมาแล้วเห็นไหม ยังแค่ปลายหมัด เอาอีกทีไปแล้วครับโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โหเห็นไหมขอบอกแล้วขอสักทีโดนหมัดขวานะครับไม่ใช่ซ้ายด้วยจังหวะฮุกขวาก็ไปเต็มกกหู
โอ้โหเกือบไปเลยครับอาจารย์
อ้าว เอ้ย
เดี๋ยวดูนะครับยังมีเวลาครับยังมีเวลา
ยังไง โอ้โห นานๆเราจะเห็นมวยหมัดหนักนะอ้าวขอดูหน่อยอีกสักทีหนึ่ง ก่อนจะปิดยกที่สอง โอ้ไม่ธรรมดาครับเศษแก้วเอง มีหน้าแกก็เน้นแล้วก็อ้าวเรียบร้อย
โอ้ ยเรียบร้อยนะครับ
ทีเดียวครับทีเดียว อ้าวหลับอย่างนี้เรียกหลับกลางอากาศครับโป้งปิดบัญชี
ไม่ต้องนับเลยอาจารย์ไม่ต้องนับเลยนะครับ
โป้งปิดบัญชีครับมีภาพช้ามาให้ดูกันอีกทีหนึ่งแม่เรียกว่าปิดฉากได้ทันเวลาพอดีดูตาค้างเลยครับท่านผู้ชมงง ก็เป็นอันว่าชนะน็อกไปในยกที่สองครับเศษแก้ว ส.พลายดำมวยตัวนี้น่าจับตามองนะครับกำปั้นสั่งได้ทีเดียวเอาขอภาพช้ามาดูหน่อยครับ ว่ามันโดนตรงไหนยังไงจังหวะนี้ครับ คือขวาเนี่ยเตือนไปทีแล้ว ยิงซ้ายสุดหมัดสุดเหยียดพอดีโดนก็ไปสันหมัดนะครับ ออกจากไหล่ตรงๆเลยทีเดียว เรียกว่ามวยมันหนักอย่างนี้ครับ เนี่ย ไม่ต้องไปติดตามผลที่ไหนแล้วคุณสิทธิ์จบ
นั่นแหละครับ
ในตัว
จบ <laughs> จบภายในเวลาถ่ายทอดสดนะครับ
ครับ
ก็